เราพูดเฉยๆอาจจะไม่ทำให้ทุกคนสามารถมั่นใจในการเป็นตัวเองขึ้นมาได้เลยนะครับผมเราอาจจะต้องการคุณภาพชีวิตที่ดีเราอาจจะต้องการรัฐสวัสดิการที่เราสามารถที่จะทดลองในการใช้ชีวิตเราอาจจะต้องการ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ยึดโยงกับประชาชน
แป้งขอส่งกำลังใจไปให้ พี่น้องของแป้งนะคะที่กำลังเกิดสงครามอยู่ตอนนี้นะคะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลคนใดก็แล้วแต่นะคะเชื่อว่า คนรากหญ้าต้องการความสงบนะคะ
หนูขอมอบรางวัลนี้นะคะให้กับทุกคนที่ ต่างก็เคยเจ็บปวด กับค่านิยมที่สังคม สร้างขึ้นไว้ค่ะ
ทุกคนควรจะมีเสรีภาพในการพูดโดยที่ไม่ต้องกลัวและไม่ถูกดำเนินคดี
รางวัลนี้เป็นการเพิ่มพลังเพื่อสังคมที่ดีขึ้นสำหรับทุกคนค่ะขอบคุณมากค่ะ
อายุไม่ใช่ข้อจำกัด ในการที่ลุกขึ้นมาทำอะไรก็ตามที่เราอยากทำ
My voice is for the new young generation to follow their passion.
ไม่ว่าเราจะมีข้อจำกัดแบบไหน หรือว่าไม่ว่าเราจะมีสภาพร่างกายแบบไหนอะค่ะ ทุกคนสามารถเฉิดฉายในแบบของตัวเองได้ และสามารถเป็นเราในเวอร์ชันที่ดีที่สุดได้อยู่เสมอค่ะ
เรามีความเชื่อมั่นในศักยภาพของประเทศไทย เรามีความเชื่อมั่นในศักยภาพของคนไทยนะคะเราเชื่อว่าประเทศไทยจะเจริญเติบโตไปก้าวไกลได้ยิ่งกว่านี้อีกขึ้นมา เพราะคนของเรามีศักยภาพ
ในฐานะ ศิลปินแล้วก็นักออกแบบที่โดนประตูปิดใส่หน้ามาประมาณล้านกว่าบาทแล้วก็วันนี้ขอบคุณ Mirror มากครับที่เปิดหน้าต่างเพิ่มไว้ห้าสิบบาทพร้อมกันขอบคุณครับผม
ความพยายามของเราต่อให้มันยังไม่ perfect อะ มันมีคนเห็น เสียงเราอย่างที่บอกไปเฮ้ยบางวันมันเบาอะแต่มันมีคนได้ยิน
ขอให้ทุกคนตระหนัก ว่าเราจะมีความภาคภูมิใจได้อย่างไรถ้าหากว่าชีวิตอีกหลายชีวิต อยู่ภายใต้ความรุนแรง
Mirror ห้าสิบ จะขยายใหญ่ได้ด้วยความร่วมมือของทุกคนช่วยกันส่งเสียงและช่วยกันร่วมมือกับเมืองและเราจะทำให้เมืองน่าอยู่ไปด้วยกันนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ